ได้ดีมากๆนะครับพี่น้องเรากล่าวกันบ่อยๆเราจะแสดงถึงความรัก ที่มีต่อกันและกัน เอเมนครับพี่น้อง และเหนือสิ่งอื่นใดผมต้องขอกล่าวขอบคุณพระเจ้า ซึ่งพระเจ้า ได้ทรงเลือกผมเข้ามาเป็น ลูกของพระองค์ ก็ผมอยากจะ เรียกว่าเป็นคำพยานชีวิตก็ไม่เชิงนะพี่น้องคือ ที่ผมเข้าใจว่าคำพยานชีวิตเนี่ย จะต้องประสบความสำเร็จ ในทุกๆด้านของชีวิต แต่ตัวผมเอง ผมยังไม่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น ชีวิตที่เป็นอยู่หรือว่าในหน้าที่การงานก็ยังไม่ได้ดีหรือพุ่งขึ้นสูง คือไม่ได้สำเร็จสูงสุดในชีวิตในทางเนื้อหนังที่เราอยู่นี้ แต่ผมอยากจะมาวันนี้อยากจะ มาเป็นพยาน ในความสำเร็จในทาง จิตใจจิตวิญญาณผมที่ผมได้มอบให้แก่ พระเจ้าวางไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าของเรานะครับฝากไว้ใน อุ้งพระหัตถ์ของพระองค์ ว่าก่อนที่ผมจะมารับเชื่อเป็นเช่นไร และหลังที่ผมมารับเชื่อพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรครับพี่น้อง เอเมนครับผมก็เป็น ผู้ชายคนหนึ่งก็น่าจะเป็นเด็กผู้ชายวัยรุ่นที่ใช้ชีวิตมาทั่วๆไปเหมือนกับทุกคน ที่จะต้อง เป็นผู้ชายห้าวๆจะต้องลองทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่ลองไม่เรียนไม่รู้มันเหมือนกับว่า ไม่ได้เป็นลูกผู้ชาย ผมก็เริ่มจาก เรื่องสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า แล้วก็ สิ่งต่างๆก็ตามมา ในชีวิตวัยรุ่น ผมเรียนดี ผมมี เกรดเฉลี่ยที่พอใช้ได้ แต่ผมก็ไม่เคยสำเร็จในเรื่องการเรียนผมก็เรียนถึง สถาบันปวช เท่านั้นครับแต่ก็ยังไม่จบครับ แล้วผมก็ทำงาน แล้วผมเป็นคนที่ดื่มเหล้าจัดมาก แล้วจนผมได้มีครอบครัว ผมก็ใช้ชีวิตในการเป็นก็เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานขับรถคนหนึ่ง ก็มีความสุขกับ ในการทำงานไปวันๆเดือนๆซึ่งก็ไม่รู้หรอกครับว่าอนาคต เราจะเป็นอย่างไร สิ้นเดือนมารับเงินเดือนรู้แต่ว่าสิ้นเดือนมาเราต้องรับเงินค่าแรงที่เราทำ ใช้จ่ายพอเหมาะไหม เราก็ซื้อความสุขตลอดจนก็ติดลบ เราใช้ชีวิตแบบ ฟุ่มเฟือยมาก ผมมีภรรยา ผมก็ดื่ม เหล้าจัด สูบบุหรี่จัดติดเพื่อน จะไปงานปาร์ตี้หรืองานสังสรรค์ก็ต้องมีเพื่อน จน ผมกับภรรยาทะเลาะกันบ่อยๆพ่อกับแม่ผมก็ทะเลาะกับพ่อแม่ด้วยเวลาผมดื่ม แล้วผมเวลาดื่มเหล้าทีไรก็ผมจะเป็นคนอารมณ์ร้อนปกติก็ร้อนอยู่แล้วครับ ใครจะปาดหน้าขับรถปาดหน้าหรืออะไรเนี่ยก็ต้องมี พูดจาไม่ดีใส่กัน โยนกล้วยให้กัน แต่ก็ไม่มีใครเก็บไปกินหรอกครับเพราะกล้วยเป็นแค่คำพูด ซึ่งไม่ดีนะครับพี่น้องอย่าเอาแบบอย่าง หรือบางที แค่พูดผิดหูดื่มๆอยู่เดี๋ยวผมเดินไปเดินมาผมก็หาเรื่องสะกิดสะเกานิดหน่อยก็ ร่างกายก็จะได้ปะทะครับแล้วก็จะมีเรื่องมีราวแล้วครอบครัวก็ไม่มีความสุขครับเพราะเรื่องแน่นอนมันต้องถึง สถาบันครอบครัว ก็มีความกลุ้มใจแบบทุกข์ใจแต่ก็เลิกไม่ได้ ก็จนมา ผมก็รู้สึกสำนึกผิดด้วยตัวเอง เลิกเหล้าเลิกสูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่ก่อน แล้วก็ไปเลิกดื่มเหล้า แต่ทำไมผมรู้สึกว่าชีวิตผมก็ยังไม่ดีขึ้น แต่ผมก็ใจแข็งยังเลิกเหล้าเลิกบุหรี่คือไม่แตะต้องเพื่อครอบครัวอยากจะให้ครอบครัวเรา รุ่งเรืองตั้งใจทำงาน ผมก็ทำก็ไม่พอใช้ไม่พอมาทำหันมาทำธุรกิจของตัวเอง พอมีเงิน ก็ออกรถ บรรทุกติดเครนมา พ่อแม่ก็ช่วยตัวเราเองก็พอมีตอนนั้นเราก็ทำตอนนั้นเศรษฐกิจดี ก็พาทำไปก็ไม่ได้ดีครับก็กระท่อนกระแท่น สิ่งไหนพระไหนที่ว่าดี ผมไปมาหมด กรุงเทพ นครศรี ผมก็ไป ซึ่งผมไม่ต้องเอ่ยว่าคือไปหาอะไรใครพี่น้องน่าจะรู้ ไปบ้านพ่อเพชรบูรณ์ ที่เขามีพระดังๆอาบน้ำมนต์ที่ดี ผมก็ไป แต่ก็ยังมีความทุกข์อยู่ก็ยังเหมือนเดิมเขาไม่มีอะไรซึ่งมีแต่ หมดกับการเดินทางค่าใช้จ่าย ซึ่งผมก็ รู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีสิ่งใดๆที่จะช่วยเราได้เลยเหรอมีพระอื่นใดไหม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไหมที่จะช่วยเราได้ เราจะต้องไปภูเขาที่สูงที่สุดไหม หรือเราจะต้องไปให้สุดประเทศไหมหรือเราจะต้องเดินทางไปนอกประเทศไหมที่ดังๆทันใจอะไรแบบเนี้ยคือมันอยู่ในหัวผมหมดเพราะผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้มากคุณงามความดีเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่ผลสรุปบทสุดท้ายก็คือว่า ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ผมก็ท่องคำนี้โอเค เช้ามาผมก็ท่องบทอะไรของผมอะเรียกเงินเรียกทรัพย์ คุ้มครองตั้งแต่เส้นผมยันปลายเล็บเท้าอะไรก็ จำไม่ค่อยได้แล้วครับมั่วๆผิดๆถูกๆบ้างอะไรบ้าง จนมาวันหนึ่ง ธุรกิจของผมก็รู้สึกว่า ช่วงเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่อง ไข้โควิดผมเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านก็ประสบ เหตุการณ์แบบเดียวกับผม แต่คือผมนี่ ขาลงมากครับ ลูกเรียน บ้านผ่อนรถผ่อน ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างผมเชื่อว่าผมไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะพี่น้องทุกท่านก็ น่าจะประสบปัญหาแบบเดียวกัน แล้วผมก็ได้ กับทาง Thaitec เนี่ยผมก็ได้รู้จัก กับ พี่จิรวัฒน์มาก็หลายปีก่อนที่จะรับเชื่อหลายปีครับ ก็จน ผมจำได้ว่า วันนั้นผมจะมารับตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ไปปราจีนบุรี ลูกชายของเกม ถูกต้องไหมครับพี่ชาตอนนั้นลูกชายเกมชื่อเกมหรือลูกเกม ลูกของคุณเกมที่เป็นพนักงานที่นี่ครับเขาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ เขายืนอธิษฐานกัน ผมก็ยืนมัดตู้เนี่ยครับติดกับรถอยู่ผมก็ลงมา แล้วพี่จิรวัฒน์ก็เชิญผมว่าพี่จูมาเชิญมา ร่วมอธิษฐานเผื่อลูกชาย คุณเกมด้วยให้เขาหายป่วยผมก็เอ๊ะเขาทำอะไรซึ่งผมก็งงๆครับก็งงก็ยอมรับว่างงแต่ผมก็ มองมันเป็นสิ่งที่ดีมีคำดีๆให้ซึ่งกันและกัน พี่ชาก็อธิษฐานเผื่อพี่จิรวัฒน์ก็อธิษฐานเผื่อให้ลูกหายเจ็บหายป่วยอะไรต่ออะไรเป็นคำพูดที่ฟังแล้วผมมีความรู้สึกประทับใจ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับพี่น้อง พอ อธิษฐานถึงลูกของคุณเกมเสร็จ พี่จิรวัฒน์ก็หันมาอธิษฐานให้ผม มา ผมรู้สึกได้ว่าผมได้รับ เป็นพูดแล้วยังตื้นตันอยู่ครับเป็นความรู้สึกแบบอบอุ่น เป็นสันติสุขเป็นความรักที่ตอนนั้นผมรู้สึกผมโล่งผมปล่อยวางทุกอย่างแล้วผมหลับตาแล้ว คือร้องไห้แล้วอะครับในใจผมร้องไห้เลยในนั้น ก็พี่จิรวัฒน์บอกให้ผมแบบ ลองดู ลอง รับเชื่อองค์พระเยซูดูพระเยซูช่วยพี่โจได้นะพระเยซูรักพี่โจนะ พี่น้องครับ ผมไม่อยากจะเชื่อตัวเองแต่ตอนนั้นน่ะผมถ่อมใจผม ไม่ต้องลองครับผมเชื่อเลยตั้งแต่วันนั้นตรงนี้ครับตรงตู้คอนเทนเนอร์ตั้งอยู่นี่ครับผมเชื่อตรงนี้เลยครับ ผม ไม่มีพระอื่นใดเลย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ แล้วหลังจากวันนั้น ผมก็ได้เรียนรู้ผมไปโบสถ์ ผมไป เริ่มจากมาแคร์ก่อน ผมก็มาฟังพี่น้องเราแบ่งปันฟังอาจารย์เราแบ่งปัน ความรู้ ในทางพระเยซูในครอบครัวพระคริสต์ของเราเข้ามาในหัวต่างๆเอ๊ะ เรารับเชื่อแล้ว เราเป็นลูกพระเจ้า เรามีสิทธิอำนาจพิเศษกว่าคนอื่นด้วยเหรอซึ่งผมก็ไม่เคยรู้เลยเราวางมือรักษาได้ด้วยเหรอ เอ๊ะพระเจ้าจะอวยพรให้เราด้วยเหรอเราอธิษฐานแค่อธิษฐานบอกเราไม่ต้องไปท่องจำอะไรเป็นหน้า ห้าหน้า หกหน้าถึงจะครบถึงจะอะไรอย่างนี้เลยเหรอเพียงแค่พูด ด้วยใจด้วยความเชื่อ ในองค์พระคริสต์ แล้วที่สำคัญนะครับ พระอื่นที่เราเคยกราบไหว้ ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่พระที่เรานมัสการสรรเสริญนั้นยังทรงพระชนอยู่ และผมเชื่อว่าในบ่ายวันนี้พระองค์นั้นทรงสดับรับฟัง พวกเราทุกๆคนนมัสการสรรเสริญพระองค์อยู่ เอเมนครับพี่น้องแล้วหลังจากนั้น ผมก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวเองเมื่อก่อนผมอารมณ์ร้อน ขับรถอะไรก็จะดุด่าที่ผมก็จะ พระเจ้าอวยพรพระเจ้าอวยพร แล้วในครอบครัวผม ก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนได้ทีเดียวแบบว่า ลูกเนี่ยผมไม่ได้ต่อว่าหรือดุเขามานานแล้วเราไม่เคยตีเขามานานแล้วกับภรรยาก็เหมือนกันบางทีก็แบบพูดไม่เข้าใจกันก็เราก็จะ แล้วก็โอเคพระเจ้าอวยพรปุ๊บเขาก็ เข้าใจ จนเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของผมนะเขาก็ผมก็ชวนเขามาเขาว่า อยากรู้จักพระเยซูนะก็พาลูกชายมาคนหนึ่งคือน้องเฟส เข้ามาก็ได้รับ เขาพอได้สัมผัสกับบรรยากาศความรัก ที่พี่น้องมีให้กันและกัน ที่เราอยู่ใน การทรงสถิตของพระเจ้า คุณปุ๊กเขาก็ เข้ามาอยู่ในครอบครัวพระคริสต์ถึงทุกวันนี้แล้วเราก็ รับใช้ด้วยสุดจิตสุดใจของเรา ถึงแม้ รอบตัวผมจะมีอุปสรรคขวากหนามมากมาย ถึงตอนนี้เองก็ ในทางเนื้อหนังแล้วก็เราก็ต้องทุกคนก็ต้องต่อสู้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง แต่ในสันติสุขในใจเราลึกๆแล้วเนี่ยเรามีมากมายเรายิ้มต่อปัญหาที่เราเผชิญได้ เราไม่กลัวสิ่งใด ไม่ว่าจะไปถิ่นทุรกันดารที่ไหนผมขับรถไปที่มืดๆค่ำๆเคยกลัว ลงจากรถมืดๆไม่กล้าต้องขับไปพ้นที่เปลี่ยวก่อนเดี๋ยวนี้ผมไม่เคยกลัวเลยเพราะว่า พระเจ้าอิมมานูเอล พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา ผมมีพระเจ้า อยู่ในใจ และผมรักพระเจ้ามากทุกวันนี้ผมทำอะไรผมเริ่มเชื่อพระเจ้ามาผมเริ่มด้วยความยำเกรงพี่น้อง ซึ่งเราเคยสัมผัสกับความผิดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เหล้าสิ่งเสพติดต่างๆการพนัน เราเคยสัมผัสมาแล้วแต่ในเมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้าเราได้สิทธิพิเศษมากมาย เรากลัวสิ่งเหล่านั้น จะหายไป เราจึงต้องยำเกรงพระเจ้าครับพี่น้องเพื่อพระเจ้านั้นให้สิ่งที่วิเศษที่สุดของเราคือชีวิตที่นิรันดร์ เรามีจุดมุ่งหมายพี่น้อง เราหมดใน อายุขัยเราหมดในโลกใบนี้แต่เรายังไม่หมดใน สวรรค์เราจะไปอยู่กับ องค์พระเยซูเราจะไปร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระองค์ร่วมกันกับพี่น้องขอให้ผู้ที่ยังไม่เชื่อกลับใจมาเชื่อ พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้าตบมือให้พระองค์นะครับ ฮาเลลูยา